บ้านพี่น้องเอิ้นบักพริกอีหยังแนวนี้หน่วยบักใหญ่โอโปเอเปะพี่น้องจ๋าบ้านอีหลาเอิ้นว่าบักพริกเครือใหญ่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะโอโปะอยู่แม่นสุกหวานคือบักแอปเปิลเบิ่งเด้เนาะจังได๋น้อบักพริกอีหยังจังสุกบ่หวานพี่น้องเอ้ยแต่ละนายละแหนงดีของพริกอยู่สวนอีหลาก็คือมันบ่โลนบ่ร่วงบ่ห่วงมีโอกาสได้สุกมีโอกาสได้แดงพี่น้องจ๋าแต่ก่อนๆนี่ปลูกจังไดก็บ่ได้สุกปลูกจังไดก็บ่ได้กินเพราะว่าหยังว่าติพี่น้องมันโลนก่อนกำหนดอีหลาเชื่อว่าหลายๆบ้านหลายๆครัวเรือนปลูกแล้วเป็นแบบนี้เพราะว่าอีหลาก็เคยผ่านปัญหานี้มาคือกันบ่มีดอกพี่น้องว่าโอกาสสิได้สุกจังซี่นั่นอ่อนๆซ้ำหนึงก็แม่นขูถิ่มพี่น้องจ๋าพริกต้นนี้อีหลาทดลองปลูกใส่ในถังพ่นยาที่มันตุยแล้วมันแตกหักเสียดายว่าจักสิเอาไปเฮ็ดหยังดีพี่น้องจ๋าอีหลาก็เลยเอามาหยอดบักพริกข้างหนึงใส่บักถั่วลงไปอีกเม็ดหนึง
หน่วย คัน ข้อดี แต่ เพราะว่า มัน พริก ที่ เฮ้อ
เป็นตาหัวคือหยังนี่ก็เก็บกินมาหลายเทื่อละพี่น้องตำไปหลายเทื่อแล้วพริกมันก็บ่แม่นแนวสิแซ่บพี่น้องจ๋าเฮาก็บ่ได้ใส่หลายบ่ได้ใส่ดูสำหรับอีหลาก็แฮ่งเป็นคนบ่กินเผ็ดฟังมาฮอดตอนนี้พี่น้องก็สิอยากรู้แล้วว่าวิธีเฮ็ดบ่ให้มันร่วงบ่ให้มันโลนเฮ็ดจังใดอีหลาบอกไว้เลยว่าวิธีของอีหลานี่ต้องมีวินัยพอสมควรพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันเป็นวิธีการป้องกันใส่สี่สิบดีกรีกับยาเส้นพี่น้องจ๋ายาเส้นซองละห้าสุราสี่สิบดีกรีสองเปกแซ่ใส่กันผ่านไปหนึ่งคืนแล้วกรองเอาน้ำของสุราสี่สิบดีกรีไปฉีดพ่นอาทิตย์ละหนึ่งถึงสองเทื่อในปริมาณหนึ่งเปกต่อน้ำยี่สิบลิตรพี่น้องจ๋านี่อีหลาอาจจะบ่ได้เฮ็ดภาพประกอบให้พี่น้องเบิ่งแต่มาเว้าสู่ฟังพี่น้องลองเอาไปปรับใส่อยู่ในหัวในสวนเบิ่งเด้อจ้าแต่พี่น้องต้องมีวินัยในการฉีดเพราะว่าเป็นการป้องกันพี่น้องฮู้วิธีแบบนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์ออกไปบอกหมู่ให้ฟังนำเด้อจ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปเกี่ยวกับการเกษตรก็อย่าลืมกดใจกดติดตามช่องอีหลาไว้เด้อจ้าเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป
บัก อี อีหลาน ยา สุ ใน มื้อนี้ แต่ ถ้า อย่า ถ้า